สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่รายการของเข้าบ้านกันแล้วนะครับกับโครงการรีวิวของเล่นของสะสมกันอีกเช่นเคย วันนี้กล่องใหญ่มากๆนะครับใหญ่แบบน่าจะใหญ่อันดับต้นๆกับที่เราเคยรีวิวมาเลยนะครับ แต่ว่ากล่องใหญ่แบบนี้มันคืองาน WCF นะครับซึ่งเป็นงานตัวเล็กๆนี่แหละ แต่ว่าอันนี้มันเป็นชุดพิเศษของปีนี้นะครับก็คือเป็นชุดพรีเมียมนะครับ Monkey D. Luffy นะครับ Special มาพร้อมกล่องน้ำตาลเลยครับอันนี้ก็พีมาจากทางญี่ปุ่นเลยนะครับเลยมาทั้งแพ็คกล่องน้ำตาลเลยซึ่งเป็นชุดพิเศษชุด limited นะครับ กล่องภายนอกก็จะแพ็คมาอย่างดีนะครับ เรามาลองแกะดูข้างในกันเลย ด้านในนะครับเปิดออกมาก็จะเป็น สีแดงแบบนี้เลยนะครับ WCF เป็นงาน WCF นะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องค่อยๆออกมานะครับกล่องใหญ่มาก โอเคครับเพื่อนๆออกมาแล้วมันก็คือ WCF นะครับพรีเมียมนะครับเป็นชุดพรีเมียม Monkey D. Luffy Special นะครับ ก็จะเป็นงานฉากที่รวม Luffy นะครับหลายๆตัวครับ ไว้ในฉากเดียวนะครับซึ่งหลังๆเนี่ย WCF ก็ มีทำงานฉากเนี่ย กันเยอะขึ้นนะครับ แบบเป็นตัวละครที่มาพร้อมฉากนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่เกียร์1ยันเกียร์5เลยนะครับแล้วก็มีฉากมีผลไม้ปีศาจมีฐานมีธงต่างๆนะครับสภาพแบบนี้เลย ภายในชุดนี้ก็จะมี WCF ทั้งหมด6ตัวนะครับ ก็ตั้งแต่แบบ เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4ครับ เกียร์4ก็มีหลายอันแล้วก็มีเกียร์5เทพเจ้านิกะเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าจำตัวนี้ได้ก็คือเป็นตัวที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับซึ่งมันสามารถเอามาใช้กับฉากนี้ได้ด้วยนะครับก็คือจะเล่นด้วยกันได้ นะครับตรงกลางตรงนี้เลย กล่องภายนอกก็ดู สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันเลยนะครับเราจะแกะจากข้างล่างเหมือนเดิม นะครับข้างล่างก็จะบอกว่า แต่ละชิ้นคือ1 2 3 4 5ประกอบยังไงบ้างนะครับเสาแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็ทุกตัวก็จะมีฐาน มาให้ซึ่งสามารถยืนแยกกันได้นะครับ เรามาลองแกะข้างดูกันเลยนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นแพ็คแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาประมาณนี้ ก็จะมีฐานตรงกลางครับแล้วก็มี ตัวต่างๆแล้วก็มีฐานม่วงนะครับที่ใช้กับตัวของแต่ละตัวนะครับ แพ็คค่อนข้างใหญ่เลย ครับ นี่ครับแกะออกมาแล้วก็จะออกมาเป็นโอ้น้ำหนักตรงชิ้นฐานนี่น้ำหนักเยอะมากนะครับ นี่ครับเรื่องออกมาแล้ว ก็เป็นงาน ฐาน ฉากนะครับมีเขียนว่ามังกี้ดีลูฟี่แล้วก็มีหมวก นะครับมีผลไม้ปีศาจ ครับแล้วก็เป็นธงลูฟี่นะครับก็เป็นเหมือนเป็น เมฆของเกียร์5นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นสีขาวมุกๆนะครับ ซึ่งถ้าผมดูวัสดุเนี่ยก็จะเป็นพลาสติก PVC นะครับ ผสมกับงานเรซินบางจุดหรือเปล่าไม่แน่ใจอย่างเช่นฐานเนี่ย อาจจะเป็นเรซินเล็กๆเล็กๆน้อยๆแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นงาน PVC คล้ายๆ WCF ทั่วๆไปนะครับ มาเป็นแบบนี้เลยครับ ก็จะมีฐานม่วงให้ซึ่งเราไม่ได้ใช้เพราะเราจะไปประกอบกับตัวเขาครับ ในกล่องจะมีคู่มือให้ด้วยครับ ก็จะบอกว่าตัวไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ดูตัวแรกกัน ลูฟี่นะครับอันนี้น่าจะเกียร์2หรือเปล่า เกียร์3เป็นเกียร์3ครับกำลังใช้หมัดนะครับ กำลังเป่าหมัดออกมา อ๋อตัวค้ำเขาจะให้มา2แบบนะครับแบบที่ใช้กับ ฐานกับแบบที่ใช้กับ ตัวฐานม่วงนะครับต้องดูดีๆ เขาจะมีเบอร์ให้ ครับไปแล้วมือ ต่อไป อันนี้เกียร์2นะครับเกียร์2ก็จะยืนในตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเกียร์4คิงคองนะครับเกียร์4คิงคอง เกียร์4วันนี้นะครับ แล้วก็เกียร์4ตัวนึง ครับ เกียร์4แทงแมนอยู่ตรงนี้นะครับ ประกอบยากเอาเรื่องนะครับต้องดูดีๆนิดนึง แล้วเป็นเกียร์4อันนี้ว่าเกียร์4สแน็คแมนอยู่ตรงนี้นะครับ สุดท้ายครับพระเอกของเรา เกียร์5นั่นเองครับ โอเคฮะตอนนี้ก็ ลงสีมาสวยมากนะครับ สวยงาม โอเคครับเพื่อนๆก็ประกอบกันไปเสร็จแล้วนะครับสำหรับ WCF ชุดพรีเมียมครับลูฟี่ นะครับ ก็ เป็นหนึ่งในงานที่ทาง WCF ทำออกมาได้อลังการงานสร้างมากๆนะครับ ทั้งตัวฐานแล้วก็ตัว figure WCF ที่เขาให้มานะครับก็คือครบเลยครับสำหรับสายลูฟี่นี้ คือแบบดีมากๆนะครับ ซึ่งเนี่ยครับก็คือ ทั้งชุดเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยฐาน นะครับที่สกรีนลายลูฟี่นะครับแล้วก็เป็นรูปหมวกแล้วก็เป็นรูปผลไม้ปีศาจของลูฟี่นะครับแล้วก็พร้อมกับธงด้วยนะครับ ซึ่ง นี่ครับ ถ้าเราดูเดี๋ยวผมปรับแสงให้ชัดๆ นี่ครับก็ จะมีมาทั้งหมดเกียร์ทุกเกียร์ณถึงวันนี้เลยนะครับก็คือตั้งแต่เกียร์2นะครับเกียร์3นะครับเกียร์4ทั้ง3ร่างแล้วก็เกียร์5นะครับเทพเจ้านิกะ ซึ่งฉากเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยมากๆเป็นแบบเหมือนเป็นควันที่อยู่บนตัวของเทพเจ้านิกะนะครับแล้วก็เป็นสีขาวมุกๆนะครับประกอบกันนะครับ figure แต่ละตัวก็ทำท่า action ออกมาได้แบบอลังการมากๆนะครับ แล้วก็ detail เนี่ยก็ยังดีมากๆนะครับสำหรับทุกตัวเลยนะครับเพื่อนลองดูนะครับนี่ครับ ตั้งแต่เกียร์2เกียร์3นะครับเป็นแบบนี้กำลังเป่ามัดเลย action ก็ทำได้ดีมากครับ เกียร์4ร่างแรกนะครับเกียร์4ของกัน นะครับ ก็ไม่ได้ซ้ำกับตัวที่เคยทำออกมาครับถ้าอาจจะคล้ายๆแต่ว่าไม่ได้ซ้ำนะครับ แล้วก็เกียร์4แทงแมนนะครับ ไอ้อ้วนตัวนี้นะครับ ตะอ้วงตัวนี้นะครับแล้วก็เกียร์4สเน็กแมนนะครับ สุดท้ายก็คือเทพเจ้านิกะของเราเอง นะครับค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเพื่อนๆ เป็นชุดหนึ่งที่คุ้มค่ามากนะครับแล้วคิดว่าอนาคตน่าจะราคาไปไกลมากคราวนี้เราถ้ามีโอกาสรีบซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเหมือนจะเหมือนกับพวกชุดรถม้าต่างๆที่ราคามันพุ่งไปไกลมากนะครับแล้วที่สำคัญนะครับ ลายใหม่ที่เราเคยรีวิวไปแล้วครับเป็น WCFX SSF นะครับซึ่งอันเนี้ยเขาตั้งใจทำให้มันเอามาเล่นกับชุดนี้ได้ก็คือจะอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยครับ ยืนแบบนี้เลย รวม5ชั้นออกมาเนี่ยมันออกมาได้แบบดีมากๆครับสวยมากๆเลยครับ ก็เป็นชุดหนึ่งสำหรับสาย WCF หรือว่าสาย One Piece ที่ชอบลูฟี่มากๆก็ควรจะมีเก็บไว้นะครับเป็นชุดจบได้เลยนะครับก็คือมี ทั้งหมดอยู่แล้วในคอลเลคชันนี้ก็คือครบทุกตัวของลูฟี่นะครับ ถ้าคนชอบลูฟี่ก็ควรมีไว้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอถ่ายรูปชัดๆให้ดูกันอีกทีนะครับ แต่วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ